สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้กลับมาพบกับครูมิวอีกครั้งนะคะ ในเรื่องของความปลอดภัยในการใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศครูมิวจะพานักเรียนนะไปรู้จักกับคำว่าเทคโนโลยีสารสนเทศแล้วก็ไปดูอันตรายจากการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะคะ เราต้องใช้อย่างปลอดภัยเนาะคะเนาะค่ะนะคะอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยลูกค่ะ ค่ะเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Information Technology หรือเรียกสั้นๆกว่านั้นว่า ไอ ที นะคะ คืออะไรลูก คือการประยุกต์ใช้นะคะ คอมพิวเตอร์และอุปกรณ์โทรคมนาคมนะคะ ไม่ใช่คมนาคมนะลูก โทรคมนาคมนะคะ หรือเทคโนโลยีนะคะ เพื่อจัดเก็บค้นหาส่งผ่านและประมวลผลข้อมูล ซึ่งข้อมูลที่ถูกประมวลผลเรียบร้อยแล้วจะเรียกว่าสารสนเทศ ทีนี้เราก็รู้จักคำว่าเทคโนโลยีสารสนเทศแล้วนะ ครูจะพาไปดูว่าเราจะใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยให้ปลอดภัยอย่างไรนะคะ เพราะว่าอินเทอร์เน็ตคือคือแบบ ชีวิตและจิตใจของเราเนาะ ในการที่เราแบบว่าจะใช้งานนะคะ อินเทอร์เน็ตนะคะ ต้องทำไมมีความระมัดระวังอยู่เสมอหากปราศจากความระมัดระวังแล้วนั้น อาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้ใช้งานได้ ก็คือเราโดยอันตรายที่เกิดขึ้นจากอินเทอร์เน็ตนะมีหลากหลายเลย เดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูว่ามีอะไรบ้าง เป็นสิ่งที่เราอาจจะ เผลอกระทำไป หรืออาจจะ กำลังเผชิญอยู่ก็ได้นะคะ หรือถ้าในอนาคตเผชิญเราจะจัดการกับมันอย่างไรเนาะเอามาดูการเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่เหมาะสม fake news นะคะ หรือข่าวปลอมนะลูกนะ เป็นการใช้อินเทอร์เน็ตในการเผยแพร่ข้อมูลที่ผิดกฎหมาย เช่น ข้อมูลอันเป็นเท็จ ก็คือข้อมูลที่ไม่จริงนะคะ หรือทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหาย หรือเสื่อมเสียชื่อเสียงนะลูกนะ เพราะฉะนั้นเราจะเผยแพร่ข้อมูลอะไรเราต้องพิจารณานิดนึงเนาะ มาดูอ่ะอันนี้สดๆร้อนๆมีบ่อย การล่อลวงเยาวชนนะคะ เป็นปัญหาหลักเลยทุกวันนี้ในการใช้อินเทอร์เน็ตนะ เขาใช้เนี่ยช่องช่องว่างเนี่ยในการล่อลวงเด็กโดยเฉพาะการพูดคุยผ่านโปรแกรมสนทนาอินเทอร์เน็ตไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook หรือช่องทางอื่นๆก็ตามนะคะนำไปสู่การพบปะพูดคุยกันของคนที่เราไม่เคยเจอหน้า เราจะไปเจอคนที่เราไม่รู้จักได้อย่างไรนะคะ เราต้องคิดนิดนึงนะลูกนะว่าเขาจะหวังดีหรือเขาไม่หวังดี เราก็ไม่ควรที่จะออกไปพบคนที่เรารู้จักผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะ คะ ต่อมานะคะ การหลอกลวงแบบฟิชชิ่งเอ๊ะ มันเป็นอย่างไรนะคะ มันเป็นเทคนิคการหลอกลวงโดยใช้จิตวิทยานะคะ ผ่านทางอินเทอร์เน็ต เพื่อขอข้อมูลที่สำคัญมักมาในรูปแบบของอีเมล หรือเว็บไซต์เพื่อหลอกลวงให้เหยื่อนะคะ เปิดเผยข้อมูล ที่เป็นความลับต่างๆเนาะ เป็นแบบพวกข่าวสแปมหรือว่าพวก ลิงก์มาให้เรากรอกข้อมูลหรือบางทีให้เรากรอกรหัสบัตรธนาคารต่างๆนะคะ ต้องระวังให้ดีเนาะ ต่อมาคือการก่ออาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตนะคะ เป็นการใช้คอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตค่ะ เป็นเครื่องมือในการกระทำความผิดเพื่อให้ผู้อื่นได้รับความเสียหาย เช่นการละเมิดลิขสิทธิ์ การก่ออาชญากรรมทางเงิน ทางการเงินนะลูกไม่ใช่ทางเงิน อ่ะทีนี้ไปต่อค่ะ การอ่ะการกระทำความผิดกฎหมายโดยรู้เท่าไม่ถึงการหลายคนชอบอ้างว่ารู้เท่าไม่ถึงการรู้เท่าไม่ถึงการบางคนก็อ้างบางคนก็รู้เท่าไม่ถึงการจริงๆก็คือเป็นการใช้คอมพิวเตอร์นะคะ ที่ขัดต่อกฎหมายว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์โดยรู้เท่าไม่ถึงการคือเขาไม่รู้ ไม่รู้ว่าเออมันผิดกฎหมายอะไรเงี้ยเขาถึงทำไปเนาะบางครั้งก็ น่าเห็นใจกับบางครั้งรู้ว่าผิดแต่ทำสุดท้ายก็อ้างว่ารู้เท่าไม่ถึงการนะคะ ค่ะผู้กระทำความผิดนะคะ เกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์หรือระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ ต้องได้รับโทษตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์หรือพรบคอมพิวเตอร์นั่นเองที่เขาบอกว่าเนี่ยแบบนี้ทำผิดพรบคอมนะ แบบนี้ผิดพรบคอมนะเอออันตรายนะเราใช้อินเทอร์เน็ตกันอยู่ตลอดเวลาต่อเนื่องเนาะเราต้องรู้ว่าอะไรผิดนะคะ ทีนี้คุณจะมายกตัวอย่างนะคะ การกระทำความผิดนะคะ ตามพรบคอมพิวเตอร์ว่าพรบคอมพิวเตอร์เนี่ย มันเป็นอย่างไรเนาะแล้วความผิดเนี่ย แบบไหนที่เรียกว่าผิดอันนี้คุณจะยกตัวอย่างเป็นความผิดที่เราสามารถที่จะนึกภาพออกเนาะ นี่มาดูกันเลยว่าแจนแอบเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ของแต้วเพื่อจะคัดลอกนะคะ การบ้านวิชาคณิตศาสตร์โดยที่แต้วไม่อนุญาตให้แจนมาใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์ของต้น แอบได้ยังไงแจนเธอร้ายมากๆเลย แล้วมาดูผลเป็นอย่างไร การกระทำของแจนครั้งนี้นะคะทำให้คุณครูสงสัยว่าแจนกับแต้วลอกการบ้านกันมา ก็แจนเล่นไปแอบลอกนะโดยที่แต้วเขาไม่ได้เห็นแจน ครูทำอย่างไร ครูจึงสั่งลงโทษให้ทั้งสองคนทำการบ้านเพิ่มอีกคนละสามข้อ ก็เป็นความผิดเนาะแต่ว่าคือถ้าแก้ไปแก้ตัวไปอะไรอย่างนี้บางทีคุณครูก็อาจจะต้องเห็นใจนิดนึงนะคะว่าแจนลอกมา ต้องให้ทำใหม่เนาะทำต่อหน้าคุณครูเลยจะได้รู้ว่าใครทำได้ใครทำไม่ได้ใช่ไหมลูกเนาะ อ่ะทีนี้การกระทำของแจนนะคะเป็นกา กระทำความผิดพรบคอมพิวเตอร์ดังนี้คือ การเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นโดยไม่รับอนุญาตไปเข้าของแต้วโดยที่แต้วไม่รู้ตัวไม่อนุญาตเลยนะคะแจงจะต้องจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกินหนึ่งบาทหนึ่งหมื่นบาทนะไม่ใช่หนึ่งบาทนะหรือทั้งจำทั้งปรับหมายความว่า ทั้งติดคุกแล้วก็เสียเงินด้วย การที่เข้าถึงข้อมูลของผู้อื่นนะคะโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะจะต้องจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาททั้งจำทั้งปรับทีแต้วไม่ได้อนุญาตด้วยอ่ะข้อนี้โดนแน่ นะคะในแนวทางในการป้องกันอันตรายจากการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะทุกคนเราจะต้องรู้จักการป้องกันนะคะก็คือไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวนะคะไม่หลงเชื่อข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตง่ายๆไม่เข้าเว็บไซต์ที่เผยแพร่เนื้อหาที่ผิดกฎหมายนะคะบางทีเจอไวรัสหรืออาจจะเจอ เอ่อการเจาะข้อมูลได้เนาะเอ่อแล้วก็แจ้งคุณครูหากพบเห็นการใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ไม่เหมาะสมแล้วนั่งเรียนกันอยู่กับเพื่อนเนี่ยสี่สิบห้าสิบคนใครเข้าเว็บไซต์ที่ไม่เหมาะสมยกมือแจ้งคุณครูเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัสด้วยนะคะอีกอย่างหนึ่งคือเราต้องตั้งรหัสผ่านในการใช้งานเข้าสู่ระบบเดี๋ยวครูจะไปสอนการตั้ง ตั้งรหัสผ่านนะว่าตั้งอย่างไรให้ปลอดภัยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือไม่ไปพบบุคคลที่ไม่รู้จักผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะ เพียงลำพังก็ไม่ควรไปหรือเพื่อนไปคิดว่าเราก็ไม่ควรที่จะออกไปนะเพราะบางทีเขาอาจจะไม่หวังดีอาจจะทำร้ายถึงขั้นเสียชีวิตเลยก็ได้นะคะอีกอย่างนะคะเราต้องศึกษากฎหมายเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตสามารถศึกษาเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่ครูนิวสอนได้นะคะเพื่อเป็นประโยชน์กับตัวเราเองเนาะเพราะว่าเราใช้งานอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วทุกวันเนาะ ค่ะในการกำหนดรหัสผ่านนะคะข้อแนะนำเลยคือต้องมีความยาวอย่างน้อยแปดตัวอักษรประกอบด้วยอักษรพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ตัวเลขตัวอักขระพิเศษเนาะการตั้งรหัสผ่านก็คือ ให้เราให้ตัวเรานะจดจำได้ง่ายแต่ว่าคาดเดาไม่ยากเนาะเราต้องจำได้นะลูกถ้าเราจำไม่ได้เราเราก็จะเข้าไม่ได้เนาะเดี๋ยวก็จะเป็นปัญหาที่ยาก ต่อมานะคะสิ่งที่ไม่ควรนำมาเป็นรหัสผ่านหรือข้อมูลส่วนตัวนะเช่นวันเดือนปีเกิดเนี่ยเขารู้จักเราเขารู้จักวันเดือนปีเกิดเราก็อาจจะเอาไปใส่ได้บางคนแบบตั้งง่ายๆเนาะวันเดือนปีเกิดแบบนี้มันง่ายเกินไปนะคะหรือเลขหนึ่งสองสามสี่อะไรพวกเนี้ยหรือชื่อบุคคลใกล้ตัวคือแบบบางทีเขาเดาเราได้ง่ายๆเนาะคำที่มีอยู่ในพจนานุกรมหรือตัวเลขง่ายๆอย่างเงี้ยเราจะไม่ตั้ง A B C หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือเลขซ้ำๆกันหนึ่งหนึ่งสองสองสามสามถ้าเกิดมีใครมองแล้วเห็นว่าเราย้ำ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 เลขเดียวเขาก็จะจำได้ ค่ะทีนี้เรามาดูการกำหนดสิทธิ์ในการเข้าใช้งานนะคะการกำหนดสิทธิ์ในการเข้าใช้งานเป็นการกำหนดว่ามีใครบ้างที่สามารถเข้าถึงข้อมูลเราได้นะคะเช ช่นการกำหนดสิทธิ์ในการเข้าใช้งาน Google Drive คือสามารถกรอกได้เลยว่าจะให้อีเมลไหนดูข้อมูลได้อีเมลไหนแก้ไขได้แบบนี้คือจะไม่เป็นเขาเรียกว่าสาธารณะเนาะที่ใครก็สามารถมาดูได้นะคะ ต่อมาค่ะ อันตรายจากการติดตั้งซอฟต์แวร์จากอินเทอร์เน็ตเนาะการที่เราติดตั้งซอฟต์แวร์ที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตนะมาติดตั้งลงบนเครื่องมักจะมีโปรแกรมมัลแวร์แฝงมานะคะ กับโปรแกรมที่ดาวน์โหลด โดยที่โปรแกรมมัลแวร์เหล่านี้นะคะ เป็นเครื่องมือสำหรับการก่ออาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตนะ ซึ่งมัลแวร์ที่พบเห็นในปัจจุบันมีหลากหลายประเภทเลย เช่นม้าโทรจันโปรแกรมเรียกค่าไถ่โปรแกรมโฆษณาไวรัสคอมพิวเตอร์หนอนอินเทอร์เน็ต โปรแกรมดักจับข้อมูลเดี๋ยวคุณจะมาอธิบายแต่ละตัวให้ฟังนะคะ ซึ่งบางทีเราดาวน์โหลดมาเรากดตกลงตกลงตกลงยอมรับยอมรับปรากฏว่าติดอะไรไปบ้างแล้วก็ไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยอ่ะทีนี้เรามาดูกันม้าโทรจันนะคะ เป็นโปรแกรมที่หลอกลวงให้ผู้ใช้งานติดตั้งและเรียกใช้งาน แต่เมื่อใช้งานแล้วกลับสร้างปัญหาให้กับผู้ใช้ตามที่ผู้เขียนโปรแกรมกำหนดไว้นะ ต่อมาไวรัสคอมพิวเตอร์นะคะ เป็นโปรแกรมที่เขียนขึ้นเพื่อขัดขวางการทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์ทำให้ผู้ใช้งานเกิดความรำคาญ หรือก่อให้เกิดความเสียหายต่อข้อมูล หรือระบบการทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์ได้บางทีข้อมูลอาจจะหายหมดเลยนะลูกนะ ต่อมานะคะ โปรแกรมเรียกค่าไถ่เป็นโปรแกรมที่คอยเอ่อขัดขวางการเข้าถึงข้อมูลด้วยการเข้ารหัส โดยโปรแกรมจะให้รหัสผ่านเมื่อผู้ใช้งานจ่ายเงินก็เหมือนเป็นการเรียกค่าไถ่แต่เรียกแบบเป็นการเรียกค่าไถ่แบบทางเทคโนโลยีเนาะสมัยก่อนคือจับตัวปิดตาแล้วก็ขังอะไรอย่างนี้แต่ว่าสมัยนี้คือเป็นข้อมูลนะ ต่อมาค่ะหนอนอินเทอร์เน็ตหนอนอินเทอร์เน็ตไม่เหมือนหนอนหนังสือนะหนอนหนังสือเป็นคนชอบอ่านหนังสือเนาะแต่ว่าหนอนอินเทอร์เน็ตนะคะ เป็นโปรแกรมนะคะที่คอยหาจุดอ่อนของระบบรักษาความปลอดภัยบนเครื่องคอมพิวเตอร์ และเผยแพร่สู่คอมพิวเตอร์เครื่องอื่นในระบบเครือข่ายทำให้ระบบเครือข่ายเกิดความเสียหายรุนแรงได้นะคะ ต่อมาโปรแกรมดักจับข้อมูลเป็นโปรแกรมที่คอยแอบขโมยข้อมูลของผู้ใช้ ระหว่างใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อนำข้อมูลนั้นนะคะ ไปใช้ในการแสวงหาผลประโยชน์ต่างๆ ถัดมาค่ะโปรแกรมโฆษณาโอ้เจอบ่อยมากเป็นการเออเป็นโปรแกรมนะคะที่ทำหน้าที่ในการแสดงโฆษณาอย่างต่อเนื่อง หรือดาวน์โหลดโฆษณาอัตโนมัติ ซึ่งก่อให้เกิดความรำคาญเจอบ่อยๆเลยนะ เมื่อก่อนตอนที่ครูยังไม่รู้จักเออโปรแกรมบล็อกตอนนี้คือโปรแกรมบล็อกก็จะไม่ขึ้นมาแล้วค่ะ แนวทางในการตรวจสอบและป้องกันมัลแวร์นะคะ สังเกตความเร็วของอุปกรณ์เทคโนโลยี สังเกตความผิดปกติในการใช้งาน ตรวจสอบความเร็วของเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เรียกใช้งานโปรแกรมตรวจจับมัลแวร์เนาะ เราต้องรู้จักป้องกันนะคะ ถัดมาค่ะ การป้องกันมัลแวร์อีกเหมือนเดิม ระวังการใช้อุปกรณ์เชื่อมต่อภายนอก อย่าลืมสำรองข้อมูลไฟล์ด้วยนะคะ ติดตั้งซอฟต์แวร์ป้องกันมัลแวร์ เลี่ยงการเปิดไฟล์แนบจากอีเมลที่ไม่รู้จักนะคะ ระวังการใช้งาน ไวไฟ สาธารณะ อัปเดตคอมพิวเตอร์และซอฟต์แวร์สม่ำเสมอนะคะ ค่ะ ในการเรียนรู้เกี่ยวกับอันตรายที่เกิดขึ้นจากการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะคะ เป็นเรื่องสำคัญและเป็นเรื่องใกล้ตัวของเราด้วย ถ้านักเรียนใช้งานอย่างไม่ระมัดระวังแล้วนะคะ อาจทำให้เกิดอันตรายต่อตัวนักเรียนเองหรืออุปกรณ์เทคโนโลยีของเราได้นะคะ นักเรียนก็นำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้นะคะ แล้วเจอกับครูนิวใหม่นะคะ ในเรื่องหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อ่านอกจากนะคะที่เราฟังมาเมื่อกี้นะคะก็ การใช้งานอินเทอร์เน็ตเนี่ยเรายังต้องเคารพสิทธิของผู้อื่นด้วยใช่ไหมคะ ตอนต้นของคลิปนั้นก็มีที่บอกว่า เข้าถึงคอมพิวเตอร์ของเพื่อนแล้วลอกการบ้านใช่ไหมเอ่อก็ ถูกจับมีโทษปรับโทษจำคุกนะคะ นอกจากนี้นะคะเราก็ยังต้องคำนึงถึงว่าเวลาเราโพสต์ถึงเพื่อนนะคะหรือ อะไรก็ตามที่เราแสดงความรู้ความคิดเห็น นะคะในโซเชียลเนี่ย ก็จะต้องระมัดระวัง ไม่ให้ไปกระทบผู้อื่นนะคะเพราะว่าถ้าไปกระทบผู้อื่นเนี่ยมันก็อาจจะเข้าข่ายการหมิ่นประมาทนะคะก็ผิดพรบคอมพิวเตอร์อีกนะคะสามารถที่จะฟ้องร้องได้นะคะก็จะต้องมีมารยาทนะคะในการใช้ อินเทอร์เน็ตนะคะคือ ใช้ข้อความสุภาพนะคะในการคอมเมนต์ต่างๆในการจะโพสต์เฟซโพสต์ ไอ จี หรือโพสต์เอ่อ Twitter นะคะ แล้วก็ถ้าเราจะนำ รูปภาพหรือบทความงานเขียนของคนอื่นที่เขาลงไว้ใน Facebook ใน Twitter ใน ไอ จี อะไรเงี้ยเราก็ต้องไปขออนุญาตเขาก่อนนะคะทำการขออนุญาตเขาก่อนว่า เอ่อ อันนี้เนี่ยขอเอามาใช้ได้ไหมคะจะเอาไปทำรายงานจะเอาไปทำการบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รอให้เขาอนุญาตมาก่อนถึงจะ เอามาทำนะคะเอามาใช้งานได้ไม่ใช่เป็นไงคะบอกปุ๊บเอามาใช้ปั๊บปรากฏว่าเจ้าของไม่อนุญาตอย่างนี้ก็อาจจะเกิดการฟ้องร้อง หรือเป็นการละเมิดกันทีหลังได้นะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นเรื่องของการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยนะคะแล้วก็ ที่ย้ำเสมอนะคะว่าพยายามอย่าให้ข้อมูลจริงนะคะของเราในอินเทอร์เน็ตพยายามอย่าให้ข้อมูลส่วนตัวข้อมูลที่เป็นความลับนะคะเช่นเลขประชาชน เอ่อวันเดือนปีเกิด หรือว่าที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ควรที่จะ ให้ข้อมูลเนี้ยมันแบบ ลับที่สุด อย่างถ้าเราซื้อของออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราซื้อของออนไลน์เราก็ควรที่จะโพสต์เข้าไปใน inbox ในกล่องข้อความส่งข้อความแจ้งให้กับร้านนะคะ ไม่ควรที่จะเอาที่อยู่เบอร์โทรชื่อเรามาโพสต์ใน Facebook ธรรมดาทั่วไป เพราะว่าอันนี้เนี่ยทำให้พวกมิจฉาชีพเนี่ยสามารถเข้าถึงได้นะคะ อ่าแล้วก็ ถ้ามีการเอ่ออะไรอะ นัดพบนัดเจอชักชวนให้ออกไปเจออะไรอย่างเงี้ยเราก็ควรที่จะเป็นไงคะระมัดระวังทางที่ดีคือไม่ควรที่จะออกไปเจอตามตามคำนัดนะคะเพราะว่ามันอาจจะมีการรอก่ออาชญากรรมได้อะไรเงี้ยนะคะอาจจะถูกล่อลวง นะคะถูกเอ่อฆ่าอะไรเงี้ยนะชิงทรัพย์อะไรก็ว่ากันไปนะคะซึ่งเหล่านี้แล้วล้วนแต่เป็นอันตรายนะคะที่เราต้องระมัดระวังนะคะ เอาละค่ะทีนี้เอาใบงานขึ้นมานะคะเดี๋ยวเราจะมาทำใบงานพร้อมๆกันค่ะ เอาใบงานแล้วก็เอาปากกาขึ้นมานะคะใบงานหน้าที่สองค่ะ เอ่อ ใบงานของหนูจะเป็นตารางแล้วก็เป็นรูปสัตว์ใช่ไหม เดี๋ยวพอครูอ่านข้อความ หนูก็ปฏิบัติตามข้อความนะคะเช่น เอ่อครูอ่านข้อความว่าฉันบินไม่ได้นะคะภาพไหนที่เป็นสัตว์ที่บินได้ให้ทำไมคะ กากบาทนะคะ ภาพไหนที่ว่ามันไม่ใช่ให้เรากากบาทนะคะแล้วเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยมันจะเหลืออยู่ภาพหนึ่งภาพที่เราไม่ได้กากบาทนะคะเป็นคำตอบของ เอ่อการแก้ปัญหานี้นะคะอันนี้คือเป็นวิธีการแก้ปัญหาคือค่อยๆ หา จุดที่ไม่ใช่แล้วก็ตัดออกไปนะคะ อ่าข้อที่หนึ่งนะคะฉันบินไม่ได้ค่ะ ฉันบินไม่ได้ ภาพไหนบินไม่ได้นะคะกาเอ้ยภาพไหนที่เป็นสัตว์ที่บินได้นะคะกาทิ้งเลย ภาพไหนที่เป็นสัตว์ที่บินได้นะคะกาทิ้งเลยค่ะ
ครูขา
ขา
นัชชาเขาไม่สบายค่ะเขาบอกหนูเขาเลยไม่ได้เข้าเรียนค่ะ
ค่ะ แล้วตัวเองชื่ออะไรอ่ะ
นันทิชาค่ะ
อ๋อแล้วนัชชาไม่สบายแต่นันทิชามาเรียน โอเค อ่ะข้อสองค่ะฉันไม่ได้อาศัยอยู่ในน้ำ ฉันไม่ได้อาศัยอยู่ในน้ำแสดงว่า สัตว์ที่เป็นสัตว์น้ำนี้น่าจะไม่ใช่สัตว์ชนิดนี้ใช่ไหมคะ อ้าวกากากบาทเลยค่ะสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำกาเลยเพราะเขาบอกว่าฉันเนี่ยไม่ได้อาศัยอยู่ในน้ำ อ่าข้อสามนะคะต่อไปข้อที่สามฉันอยู่แถวแนวตั้ง ฉันอยู่แถวแนวตั้ง A C D หรือ E A C D หรือ E ฉะนั้นแถว B นี่อยู่ไหม เป็นสัตว์แถว B ไหมคะ ไม่เป็นถ้าไม่เป็นกาสัตว์แถว B ให้หมดเลยค่ะ ต่อไปข้อที่สี่ อะไรลูก อะไรนะครับ อ๋อให้กากบาทตามตามสิ่งที่โจทย์บอกเหมือนอย่างข้อหนึ่งโจทย์บอกว่าฉันบินไม่ได้ ไอไอไอสิ่งสิ่งเนี้ยค่ะสัตว์ตัวนี้เนี่ยมันมันบินไม่ได้ฉะนั้นให้เรากากบาทสัตว์ที่บินได้ให้หมดค่ะ เพราะข้อที่สองบอกว่าฉันไม่ได้อยู่ในน้ำฉันไม่ได้อาศัยอยู่ในน้ำแสดงว่าให้กากบาทข้อที่เป็นสัตว์น้ำให้หมด ส่วนข้อสามบอกว่าฉันอยู่แนวตั้งแถว A C D หรือ E แปลว่าฉันไม่ได้อยู่แถว B แน่นอนใช่ไหมก็กากบาทแถว B ให้หมด ทันไหมลูกชัยวัฒน์ ทันไหมคะ ครูจะได้ไปข้อห้าต่อ ทันไหมลูก ครับอ่ะครูไปข้อสี่นะคะข้อสี่ฉันไม่ได้อยู่แถวนอนที่สองหรือสาม แถวแนวนอนนะคะแถวแนวนอนที่สองหรือสาม ฉะนั้นกากบาทแถวแนวนอนที่สองและที่สามได้เลยใช่ไหมคะ อ่า กากบาทแถวแนวนอนที่สองกับที่สามได้เลย อ่าต่อไปข้อที่ห้าค่ะ ฉันเป็นสัตว์ที่เธอสามารถพบเจอได้บนโลกใบนี้ ฉันเป็นสัตว์ที่เธอสามารถพบเจอได้บนโลกใบนี้ แปลว่าสัตว์อะไรที่ว่ามันไม่มีอยู่จริงนะปัจจุบันนี้เราก็กาทิ้งได้นะคะ เช่น มังกร นางเงือกอย่างเงี้ย ถ้ามีกาทิ้งเลยค่ะ อ่าอันนี้คือเราแก้ปัญหาโดยการตัดสิ่งที่ไม่ใช่ออกไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไป ข้อหก เธอสามารถมองเห็นหูของฉัน เธอสามารถมองเห็นหูของฉัน ข้อไหนไม่มีหูกาทิ้งเลยค่ะ ข้อที่เจ็ดค่ะ ฉันไม่ใช่หมู ฉันไม่ใช่หมู ข้อที่เจ็ดนะคะ ฉันไม่ใช่หมู
ต้องกาที่หมูใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ
ต้องกาหมูทิ้งใช่ไหมคะ
กาหมูทิ้งเลยค่ะ ข้อที่แปด ฉันมีอาหารอยู่ในมือ ฉันมีอาหารอยู่ในมือ ภาพไหนไม่มีอาหารอยู่ในมือให้ทำไมคะ กาทิ้งเลย
กา
อ่า ภาพไหนไม่มีอาหารอยู่ในมือให้กาทิ้ง ข้อที่เก้า ข้อที่เก้า ฉันอยู่ติดกับแถวแนวตั้งสุดท้าย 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 ตอนนี้ได้คำตอบหรือยังคะว่าฉันคือตัวอะไร
หมา
อ่า คำตอบนะคะคือ อุ้ยอุ้ยไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว ของครูไปไหนแล้ว อ้าวคำตอบนะคะคือ รูปหมาถือกระดูกนะคะ คือช่อง ดี ห้า ค่ะ ช่อง ดี ห้า นะคะ รูปหมาถือกระดูกนะคะ ช่อง ดี ห้า ใครถูกยกมือ
โอ้
โอเคนะคะ
ค่ะ
very good ค่ะ